ด้านได้อายอดนะจริงๆเปลี่ยนมากเปลี่ยนมากเลยคือทุกวันนี้
ยิ่งมีลูกนี่มันเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ชีวิตเราอยู่เพื่อลูกเรามีความรู้สึกว่า เหมือนเราอิ่มแล้วอะ กับการใช้ชีวิตของตัวเราเองอะ เรามีทุกอย่างที่เราอยากมีจากไม่เคยมีเราได้ทุกอย่างที่เราไม่เคยได้แล้วเราได้มาอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเรา
ครบแล้ว
ครบแล้วแล้วพอมันมีลูกอะ
บ้านก็มีแล้ว
จนพอมันมีลูกอะทีเนี้ย passion ที่มันเคยหมด มันหมดไม่ได้เว้ยมันหมดไม่ได้มันต้องลุกขึ้นมาทำนู่นนี่นั่นน่ะพูดง่ายๆเลยนะอย่างตัวผมนะถ้าไม่มีลูกนะผมไม่กระโดดลงมาทำ
อืมแซลมอน
ชุดแซลมอนหรือว่ามาทำธุรกิจอื่น
อืม
ใดๆผมก็ยังอยู่ของผมได้นึกออกมาแต่ลูกอ่ะเพิ่งจะ3 ขวบกว่าและกว่าเขาจะจบเรียนจบอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้เขา
อืมใช่
ดีที่สุดนึกออกมาเท่าที่พ่อคนหนึ่งจะทำได้อะไรเงี้ยเพราะเรารู้ไงว่าเรามาจากไหนเราก็ไม่ได้อยากให้
อืม ค่ะ
คือเราก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกแหละนั่นคือเราก็ต้องทำเราก็ต้องสร้างพลังให้กับตัวเอง
อืม